ดีขอรับกับผมครูโบ้ปืนพกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สามปืนนินอันดามันกระบี่นะครับ เดี๋ยวครูโบ้ วันนี้จะให้แม่บ้านมาทดลองยิงปืนนะขอรับ ลองดูนะขอรับ ไม่เคยยิงปืนเลยนะขอรับ
นิดหน่อยร้อน
อยู่นี่
เจ้าครู
เอาเล็งปืนเล็งสองตา เล็งสองตา เอาเล็ง เอาตรงแล้วเล็งลั่นไกล อืม อืมให้มันถูกเลยเดี๋ยวพัดตบคว่ำเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเล็งไหม
อย่าพูดเสียงดัง
เล็งลั่นไกล ยิงเลยล้อยางอ่ะเดี๋ยวพัดตบมาฮะ เล็งไหมสุดหน้าสุดหลังอ่ะ
พูดดีๆอย่าเข้าปากกู
เร็ว มันแล้วไปเล็งปืนยังไงฮะฮะ เล็งไหมสุดหน้าสุดหลังเนี่ยเล็งสีชมพูเป้าสีชมพูเล็งลั่นไกล มันไม่ตรงเห็นไหมเล็งไหม เล็ง เล็งไหม เอาเกือบโดนแล้วเล็งที เล็ง โอเคนะ เอากดซองกดศูนย์ กดซอง อืม โอเค อ้าวโอเคเคลียร์ปืนนะ ดีแล้วเป็นแม่เป็นแม่ค้าข้าวแกงกันดีอยู่แล้วขอรับ นะ <laughs> หัวเราะหัวเราะยิ้มยิ้ม เดี๋ยวมันตบโชว์ เอฟ ซี เลยอ่ะอยากเห็นคุณโบตบเมียโชว์ไหมขอรับเฮ้